เออวันนี้วันเกิดดิโอโก้นะคะ คือจริงๆแล้วเป็นตัวแสบของทีม วันนี้ใครๆก็รอล้างแค้นกันอยู่นะคะ ในนี้ก็มีไข่ไก่นะคะ ตามธรรมเนียมบราซิล แล้วก็มีแป้งสาลีที่ใช้ทำขนมเค้กนะคะ ก็คือหลังจากโบ๊ะไข่แล้วก็ต้องตามด้วยแป้งสาลีนี่คือธรรมเนียมของชาวบราซิลในวันเกิดนะคะ แล้วก็ป้าต่ายก็ยังทำของแถมมาอีกต่างหากที่ไม่ใช่ตามธรรมเนียมก็คือ
ขอมโบราณ
เอา น้ำผสมกับแชมพูใส่ขวดไว้ก็คือพอเลอะเทอะเสร็จจะสระผมให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวก็ติดตามชมตอนต่อไปค่ะ
หน้ายอดเขาสูง ให้ฝูงชนศรัทธาเป็นหน้าตาชาวบุรีรัมย์
เดียวก็
จดจำว่าดินแดนแห่ง
for you
นี่คือโอกาสที่ฟ้าประทาน ปราสาทสายฟ้ามีนักกีฬาฟุตบอลลือเลือ น้ำนี้ก้องกระเดื่องนักกีฬา
วันนี้เป็นวันเกิดดิโอโก้นะคะ ใครๆก็อยากล้างแค้นดิโอโก้นะคะ เพราะว่า
วันนี้วันแห่งชัย
ทุกๆวันเกิดดิโอโก้เธอแสบมาก เธอโป๊ะไข่ทุกคน
พวกเราพร้อมใจมาเชียร์บอล
แอบหน้าแอบหลังตลอดวันนี้ ป้าก็เลยเตรียมไข่มา เจ็ดสิบสองฟองนะคะแล้วก็มีแป้งสาลีที่เอาไว้ทำขนมเค้กนะคะ
สายฟ้าชนะทุก ยิงประตูนำไปก่อนยิง
อีกสามสิบถุงนะคะ แล้วก็ยังมีเอ่อ
ยิงยิง นักรบประสาทสายฟ้า
อ่าน้ำ ผสมแชมพูนะคะ คือโบ๊ะไข่แล้วก็ปะแป้งเอ่อ
ประสาทสายฟ้า
ด้วยแป้งสาลีนะคะ นี่เป็นธรรมเนียมของบราซิลจริงๆนะคะ อันนี้แถมให้คือจะเอาแชมพูสระผมให้พร้อมเลยนะคะ ก็ติดตามชมนะคะว่ามันจะเละเทะขนาดไหนนะคะดิโอโก้เธอโดนแน่
ไม่มีนอกไม่มีใน ได้แชมป์ก็เพราะฝีมือฝีเท้าเลื่องลือ Thunder Castle Team Thunder Castle Team
แม่มาดูนี่ แม่ไปกล่าวหามัน
ไอ้ใส่
ว่ามันอยากไปเมืองทองไปราชบุรีไม่ใช่ดูฉากดิอะไรท่าเรือ
โอ๊กใส่ดิโอ๊ก
สิงสิง
นี่สิงห์ท่าเรือ
ท่าเรือ
อะไรนะว่าเอา
แกอยากไปอยู่
ดูดิ
ใหม่ดิ
กับมาดามแป้งดิ
ดูดิท่าเรือสิงห์ท่าเรือ
เออ
อะไรนะชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร
เนี่ยสิงห์ท่าเรือเนี่ย
อ๋ออยากไปสิงห์ท่าเรือเพราะไปสักท่าเรือ
ดูดิโอขนาดอ๋อนี่ขนาดสัก
สักสิงมาสักสิงมา
โอ้ย
เลย
เชลวี่
ไป ไปไม่ได้ก็สักเลย
เดี๋ยวไปเลขสองเลย หรือไปตอนนี้เลยดีไหม
ไปไหนไม่ต้องมาใกล้กู
ไปเลขไปเลขนี้เลยไปตอนนี้เลย
อย่ามาใกล้
เอ็มช่วยหน่อย เอาไปตอนไหนดีเอ็มเอ็มให้ไปเลยดีไหม เอ็ม เอ็ม เอ็ม
ก็ถ้าใจมันรักขนาดนี้ครับ
เออก็ต้องให้มันไปอะนะ
ใจมันรัก
โอเค เดี๋ยวส่งไปอยู่กับมาดาม สามีเห็นนี่จริงๆแม่ที่ทำขนม
อ่ามาอ่าเพชรได้ยัง เฮ้ยอ่าฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนพรุ่งนี้ห้าโมงครึ่ง
Tomorrow five thirty.
แล้วก็พรุ่งนี้เราจะซ้อม อ่าลงทีม
And tomorrow we play eleven
อ่ะเอาเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ
v eleven. So have a good rest tonight.
นะ
ไข่
เอ เอ็ม
This is special for you, eggs and uh flour. Egg.
อ่าวันนี้เป็นวันเกิดดิโอโก้นะอ่าโอเค Today is your birthday มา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 ข้าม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  อ่า Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Ah, good health, good hat trick, good score. Ah, to be the champion.
ชมพูชมพูชมพูสาวผมสาวผมด้วยเออไอ้สาวผมสาวผมอ่า
Ei, ei, ei! Ei, ei, ei! Ô Marcelo, ajuda aqui, viado! Ô, Pô, não consigo abrir o olho, pô! Ei! Ok! Clean, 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 clean! É, pô! Joga água aí. Puta, ardendo demais. Ô, louco! Ei, ei, ei! Ei, Marcelo, no good friend, né?
Levanta a cara aí que eu vou jogar água.
เดี๋ยวมันเตรียมผ้ามาคลุมแสดงมันรู้
แผ่นดินของโบราณมีตำนานปราสาทพนม พระเจ้าชัยสุริยะวรมันสร้างเทวสถานณยอดเขาสูง ให้ฝูงชนศรัทธา หน้าตาชาวบุรีรัมย์ จดจำว่าดินแดนแห่งปราสาทนี่คือโอกาสที่ฟ้าประทาน ปราสาทสายฟ้ามีนักกีฬาฟุตบอลลือเลือ น้ำนี้กองกระตือนักกีฬาทุกคนเปรียบดังลูกหลาน วันนี้วันแห่งชัย พวกเราพร้อมใจมาเชียร์บอล เชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าชนะทุกรา ยิงประตูนำไปก่อนยิงยิงยิง นักรบปราสาทสายฟ้า ลุย ลุย นักรบปราสาทสายฟ้า กองหลังส่งให้กองหน้ากองเชียร์คอยท่าส่งกำลังใจ ว่องไวประดุจฟ้าฝ่าเล่นสนุก
โอ้ยกาแฟ อ้าว
ได้แชมป์ก็เพราะฝี
กาแฟ
โดนแล้วพี่
อุ้ย
โดนไปแล้วพี่ เป็นไรบ้าง
I'm fine. Thank you, thank you.
Thank you.
อาราบินจูแจ๊จะสัมภาษณ์เชลวี่นะคะอ่ะอ่ะเชิญหน่อยค่ะเชิญหน่อยค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ มาดูสภาพของขาประจำแล้วนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เออเสริมสวยหน่อย
เอาเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ตอบครับตอบ
ก็ดูดีอยู่ครับดูดีอยู่ครับ
วันเกิดใคร
เหมือนวันเกิดผมนะครับตอนนี้
เป็นวันเกิดของเขาทุกครั้งครับ เพราะทุกครั้งเขาต้องเละกว่าเจ้าของวันเกิดครับ
มีความสุขไหมอ่ะ
อืม
มีความสุขไหม มีความสุขไหม
มันก็ ก็ต้องมีดิครับ
ที่ได้อยู่ที่นี่
ฮะ
ที่ได้อยู่ที่นี่มีความสุขไหม
เออ
มีครับ
อาถามถึงเรื่องรอยสักก่อน
เออ
เอาอีกแล้ว
ไอ้ที่เป็นรูปรูป
ก็ขุดขึ้นมาอีกแล้วคุณเนี่ยคุณก็ขุดขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
รูป รูปเสือรูปสิงห์นี่หมายความว่าไง มันคืออะไร
เชลซีครับเชลซี
อ๋อเชลซีเชลซี
เชลซีไม่ใช่ เชลซีไม่ใช่โลโก้แบบนี้เพราะเพราะว่าพี่เป็นแฟนเชลซีมาตั้งแต่สาวๆ
โอ้โห นั่นน่ะ
อ่า จะตอบอะไรให้มันคิดก่อน
เรียบร้อย เออ
เออ
คิดก่อนจะตอบอะไร
อ่า
มันมีที่มายังไง เอาแบบที่ออกจากใจอะคือ
เออนั่นแหละ
ราราศีครับราศี
อ๋อราศี
เอออ่าอ่า
เป็นราศีเกิดก็แค่นั้น
ครับผม
เออก็ตอบไป
ราศีสิงห์ราศีสิงห์มีเหรอ
มีไหม
มีครับมีครับ
จริงเหรอ
สิงห์แล้วก็กัน ราศีกัน
ไม่รู้ ไม่รู้อันเนี้ย
ไม่มีอ่ะมีแต่ปีจอมีปีหมาปีหมูปีวัวปีอะไร
อ้าว
เออ
ปีสิงห์ไม่มี
ไม่นะอ๋อ
ราศีเป็นเดือน
ฮะ
ราศีเป็นเดือน
ราศีเป็นเดือน
ไปเข้าข้างมันทำไมแล้ว
น่า ใครถ่ายกูนะวันนี้นะใครถ่ายกูอีกนะ
โอเคครับ อ้าว อ้าว ใครถ่ายกูอีกคืออะไรก็เขาถ่ายอยู่เนี่ยอะไร
ไม่ใช่ข้างนอก
อ๋อจะไม่ให้เขาถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่าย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 
อ๋อ
อ่ะอวยพรวันเกิดให้เดียวก็หน่อย
ไปดวง
พี่ก่อนเลย
เออพี่เรียบร้อยแล้ว
พี่เป็นพิธีกร เอาเร็วสิ
ครับ
อย่าอึดอัดอวยพรดิเสียเวลา
ก็ ขอให้ดิโก้มีความสุขมากๆครับ ก็ยิงให้เยอะๆครับนะ ครับแค่นี้นะ